ไผน้อไม่เสียงข้างหลังก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งคุณแม่ว่าทุยมาไปเบิ่งดูทางหลังน่ะมีไผเม็ดหยังวะจ้ะเดี๋ยวตุ้ยมาเบิ่งครับ กองกองมีใครอยู่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณครูปอใส
วันนี้มาขนแนวไปอาแดบชุดค่ะ
ตุ้ยเอาน้ำมาให้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะคุณตุ้ย
เดี๋ยวผมไปให้เพิ่น
อ่า
คุณแม่นึกว่าโจรมาได้ใส่แม่เพิ่นเลยให้ตุ้ยมาเบิ่งแม่
มาหลอยยีค่ะ
เอ้าความจริงบ่เนี่ย
จ้าอย่านั่งจม มาหลอย มาเป็นอุปกรณ์ไปใส่ในการแสดงค่ะ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่สิบสิบเอ็ดนี้นะคะ
ครูปอ confirm ว่าเลื่อน
แน่นอนค่ะ
เอฟ ซี ถามเยอะอยู่
เอฟ ซี ถามเยอะค่ะ ขอบอกเลยว่า
ได้เรียนไหมเนาะครับ
เด็ดแน่นอนได้เรียนแน่นอนละค่ะนี่ค่ะ
ว้าว
ว้าวเลยค่ะ
คุณครูอย่าลืมกินน้ำนะตุ้ยใส่ยาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณตุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ นึกว่าผู้ใดพี่น้องครูปอใสโอ้ยเพิ่นมาเอาสุดแปรแบบ
เงิน
วันที่สิบสิบเอ็ดนี่พี่น้องเต็ม steam เพิ่นว่ามากับไผเราคุณครู
มากับน้องทึกค่ะ อยู่ฝั่งโน้นค่ะ
อ่านแล้วครับ
คุณทึกกับแอดอยู่ฝั่งโน้นค่ะ
โอเคครับถ้างั้นคุณครูเลือกไปนะ
ค่ะ
ขาดเหลืออะไรบอกครับ
ค่ะ
โอ้ยนึกว่าผู้ใดทึนทึกนี่เองอ่ะเดี๋ยวแบ่งกันแล้วไอ้นึกว่ามาสองคนเอ้าน้องเอ็ดดี้บ่เจอกันตั้งดน
เอาไปดูนี่แหละค่ะไว้ไปใส่ดอกค่ะ
จ้า พี่น้องเอ้ยอยู่
กลับเพื่อนบ่ได้ค่ะ
อยู่น้ำกันกับน้องแอดตั้งแต่โควิดรอบแรกครับอยู่หมู่เก่าตอนแรกจนเท่าวันนี้
เนี่ย กลับบ้านไม่ได้ค่ะแล้วเพื่อนอยู่นี่ค่ะ
น้องแอดมาทำอะไรคะ
มาหาชุดค่ะไป
เขาอยู่ฝ่ายคอสตูมค่ะ
รถตูม
น้องทึนทึกเฮาครับนึกว่าผู้ใดอ่าแล้วตอนนี้อยู่จะคนเนี่ยอยู่อยู่หมู่เก่าเฮาอยู่จะคนตอนนี้
ประมาณแปดเก้าคนค่ะ
ก็ทีมเดิมใช่ไหม
ทีมเดิมเลยค่ะ
อืมเหงื่อแตกเลย
มันหอนเขาไปทำไมมันหอน
นอกสุดแปรแดบเตี่ยเขาเป็นว่าอะแดบบ่ภาษานี่นะครับพี่น้องแอดชุดนี้แสดงว่าตอนไหนครับชุดนี้
อาจจะ ปี
ปีพาได้นางไอค่ะ
มาปีแรกค่ะชุดนี้ค่ะมาปีแรก
ตอนที่หนูมาปีแรกเหรอ
เธอประเกียรติค่ะชุด
ชุดผาแดงนังไอเองบ่
บอชุดเธอประเกียรติปีแรก
ปีพาได้นางไอ
บ บดีบดีสีฟ้าเพลงกันเธอประเกียรติที่ที่ดอกคูณอ่ะ
เห็นไหม
มันมันจะมีลายดอกคูณด้วย
หกสี่หกสามผาแดงนังไอประมาณหกหนึ่งหกสองเนาะนะครับก็ยังโอเคอยู่นะ
แม่ครบแล้วนี่
ครบแล้ว
ตรงไหนพ่อพยัดกับพยัดไป
คนขึ้นเลยนะนี่
เอายังไงแอดอยู่นี่นะมีเป็นล้านหมดสุดนะ <laughs> แม่นปะ
เมนค่ะนี่หลายแห้ง
โอ้
ที่มีกะลา
โอ้พี่น้อง แน่นเลยครับ เฉพาะคุณแม่ว่าอุ้ยแต่ละปีละปีลงทุนบ่แม่นหน่อย โหแน่นเลยจ้ะ ร่มนี้ถ้าจะไม่ผิดนี่แอ
ปีเดียวกันกับสุดเนี่ย
ใช่ ตอนนั้น ยังเป็น เอฟ ซี อยู่ ไอ้ขายน้ำอยู่บ้านตอนนั้น สามสี่ปีที่แล้ว
ร่มบ่อสร้างจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้จะเก็บไว้อยู่นะในถุงยาย
ก็ยังดีอยู่นะ
มาก
ยังสวยๆอยู่เลย
อืม โอ้แล้วช่วงนี้ส้มตำเป็นไงครับร้านส้มตำ
ก็
คือยังไงครับช่วงนี้
มันก็โอเคอยู่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ของอยากหายากแน่เพราะว่าตลาดปิดหมด
คือ เนียน
มื้อนี้ครูปอก็บ่ได้ขายเพราะว่า
อืม
อันอยู่ห้างเพิ่นก็ปิด
อืม
ขอบ่แม่นปิดหรอกคือของเพิ่นบ่มาส่ง
และอีกอย่างคือโกสุมเขาน็อกดาวน์เนาะ
ใช่ใช่แล้วตลาดโกสุมคือเอาของไม่ได้เลย ปอก็เลยได้ซอยงานบอด
สู้ๆแล้วผู้ปอดว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ ครูปอก็เลยมาซอยงานบอดแล้วก็มามาลักสุดมาเลยค่ะ
เอาเว้าเรื่องจริงบ่เนี่ย
เออ ไปบอกมาเด้อ
โอ้ย
พี่เปิ้ลนะคะหมองไม่ต้องรอแล้ว
จ้า
กดชุดขึ้นมาเลย
ครับพี่น้อง
ผลขึ้นมา
บ่หน่อยเลยครับเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมาลัก
ป้าเอจะนั่งป้าเอจะนั่งยังไงวะนี่
เดี๋ยวมาลักสุดเอ้า
ตัวห้องเปิดได้ไหมน่ะ
ลงทุนแต่ละปีบ่แม่นหน่อยได้เนาะ
อืมค่ะ
โอ้โห
นี่นี่
นี่คือ
โชว์รอบนี้นะคะ
ว้าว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 อย่าเฝ้าบอกอย่าเฝ้าบอกให้เจ้า
โชว์รอบนี้นะคะยัด เอาคุณยัดเข้าไปข้างใน บอเอายัดเข้าไปข้างในอีแหม่
ครับรี
ทำเครื่องอ่ะไปตั้งไว้เออเอาของมา เออเออ มันครบแล้วไม่แอด เอามาเลยเผื่อไม่ครบ ดูมือตั้งไหมตั้งกัน
โปวดโพ่เนาะมึงนะ
เนียนค่ะ
ว้าว
สาวเหนือได้ไหม เอาสิเนาะ แป๊บนึง
ขนาดมาลักยังโทษได้พี่น้องเบิ่งเอาที่ละครับ
นะคนเจ้าน้ำตาเหรอเนาะ
มาหลักของไม่ยี่ล่ะ หนีก่อนสิเฉยว่า แต่ก็เด้อ เลี้ยวสูเข้ามาหลักของไปเลย
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นนั่งอยู่ทางหน้าบ้านอยู่ นี่ครับพี่น้อง
แม่เจอกันวันที่สิบนะคะแม่ค่ะ มาหลักสุดเพื่อน เร็ว
โอ้ยพี่น้องมันนะโพดโพ
หมดยังแอด เร็ว
เบิ่งครับพี่น้องเพิ่นฟ้าวแฮง
แอดแอดปิดประตูเร็วๆ หมดยาง แอดหมดยาง
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดมาลักหยังนี่มาใดมาลักหยังนี่เหรอ เอาคือว่าบอกมาดิ
รถ
ผู้ใดอ่ะพี่ปอ
แม่หนูไม่ได้ทำอะไรค่ะ
มาเอาหยังนี่ ฮะ
ฮะ
เอาอีหยัง มาเอาหยังของแม่นี่คือว่าบอก มึงลักเอาหยังนี่
แม่หนูมายืมสูตรไปใส่งาน
เอายืมชุดคือว่าไปหน้าบ้านคือมาหลังบ้าน
เออ
คือว่ามาบอกแม่บัดนี้
หนูหาเห็นแม่บ่ว่าง
เอาอีหยังไปแน่น่ะน่ะ ฮะ เอาชุดอีหยังไปแน่เปิดเบิ้งดู
กูก็ต้องออกมาถึงจะได้หันหลัง
เปิดเบิ้งดูแม่นอีหยังแน่นี่มาลักเอาของข่อย บาดตั้งมารถหนึงเอาเบิ้งดูเบิ้งดูเบิ้งดูบัด
เพิ่นว่าบ่หลายเด้อล่ะแม่เพิ่นว่า
บ้าลายบ้าลาย
บ่หลายจังไหนแต่มาเต็มรถอาญา
สี่หาสูตรสี่หาสูตร
เสือไปเฮ็ดชุดอีหยังบัดนี่
ทำโชว์ค่ะ
ทำโชว์เพิ่นให้เล่นอยู่บ่ โอ้ยบัดนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้สมมุติว่าเอาไปแล้วเอาไปแล้วต้องเก็บใส่กระสอบไปเด้อลุงเหล่าเก็บใส่กระสอบ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยบัดนี้เอาขึ้นมาส่งคือเก่า
ค่ะแม่
บ่ให้เอาไปเลยเด้
ค่ะค่ะหนูยืมแน่หนูยืมแน่
โอเค โอเคโอเค
โอ๊ยไปสินี้
ไม่ บัดที่หลังต้องบอกแม่เด้บ่ได้เด้นี่ สิมาลอยเอาแบบนี้บ่ได้เด้ ร้อยแบบนี้บ่ได้ ห้วยห้วยห้วย ของมีเจ้ามีจอมสิมาลอยเอาไปได้ง่ายๆไหนต้องต้องบอกตัว
ค่ะแม่ค่ะ
เออ เงือดหลายพะนะ
แล้วจิจมแล้วกระดอกกระเดี่ยภาษามาเอาสูตรซื่อๆ
เอาสิจมมาจมนั่นล่ะ
เฮ้ย ไปดอก
ไม่
เฮ้ยบายบายค่ะ
เออ โอ้อีนี่มันไหวดีแท้เด้นี่คันบ่จมให้มันมันบ่เคยบอกเลยเด้นี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้มาที่หลังต้องให้มันมาบอกแม่เลย บอกว่ามาหาแม่สุภาพก่อน คันบ่แม่สุภาพบ่อ่าน ให้ก็คือบ่ได้เด้
ก็แม่บอกผมว่าผู้ผู้ใดไม่เสียงหยังก็แก๊กก็แก๊กข้างหลังเนาะผมกลับว่า
เออ สามพ่อว่าเสียงหยังเสียงหยังก็ก็แกกอยู่นี่มันผู้ใดมาเฮ็ดหยังอยู่ข้างทางนี่ซั่นเด้ บ่ได้แท้แม่นบัดใดเพิ่นบัดใดแท้มันอีปออีปอ โอ้เงินหลาย มาหาลักเอาของเฮาวันนี้แม่บ่บอกบัดเอาไปแล้วจังมาบอกนี่ ไม่มันใส่บ่ได้เด้แนวนี่ บ่ผ่านบ่ผ่านเลย
<laughs>
ไม่ผ่านเลยจ้า แสดงว่าเอาไปแล้วไปนุ่งแล้วต้องให้มันเก็บใบเรียบร้อยเดี๋ยวคุณแม่สิเอามากลับขึ้นมามาซักซักเราก็จะได้ขาย
ครับผม บ่เป็นหยังหลักฐานเขามีอยู่ในคลิปนี้
เออเก็บขายเออเฮ็ดคลิปไว้เลยนี่ บ่ได้บ่ได้บ่ให้แล้วเลยแนวนี่ ซ้ำมามาลักเอาตัวนี้บัดเฮาเป็นพ่อก็จังค่อยว่าเจ้าของมาเอานี่
ครับครับครับ
โอ้
พี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะครับเนาะเดี๋ยวจึงพอกันใหม่ตอนนี้ สวัสดีครับ